สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาขับรถกันมาเรื่อยๆนะคะ ที่นี่ บูเดนนะคะ บูเดน Sweden ค่ะ บูเดนนะคะ ตรงนู้นเขาปิดสะพานนะคะ ตรงที่เห็นไกลๆนู่นเขื่อนนะคะ เป็นเขื่อน พากันขับมาเรื่อยค่ะ ว่าจะไปบนภูเขาโน้นนะคะ บนภูเขา ตรงที่เขาเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ ที่เป็นที่เขาเคยหลบหลุมภัยนะคะ เมื่อก่อน ไปไม่ถึงค่ะ เขาปิดนะคะ <laughs> เราก็ดูแม่น้ำไปก่อนนะคะ ตรงนี้เขาหลายคนเขาก็มาตกปลานะคะ แล้วก็มาจอดนอนนะคะ จอดรถนอน แล้วก็มาปิ้งย่าง ก็มีที่เล่นด้วยนะคะ ก็คงจะเล่นน้ำกันเนาะคะเดี๋ยวเราไปใกล้ๆแม่น้ำกันเลยค่ะ เรามาใกล้ๆเขื่อนนะคะ เป็นเขื่อนนะคะ ตรงนี้ น้ำสะอาดนะคะ อุ้ย น้ำไหลแรงนะคะ ดูท่าทาง <laughs> ฝนก็ตกปรอยๆนะคะ มาเป็นระยะระยะค่ะ แม่น้ำไหลเชี่ยวอยู่นะคะ ครั้งแรกเลยค่ะ ที่สรัญญามาติดที่นี่นะคะ <laughs> ครั้งแรกเลย เดี๋ยวถ่ายเต็มๆหน่อยสิ ถ่ายรูปเต็มๆหน่อย ขอถ่าย โอ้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  <laughs> จะล้มอีก นี่ บูเดน Sweden <laughs> ฝนก็ตกนะคะ อ๋อลืมบอกนะคะว่าวัดไทยอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงข้างๆสะพานนั่นค่ะ สีเหลืองๆนู้นนะคะ เดี๋ยวคอยดูว่าจะจูนเข้ามาเห็นหรือเปล่า เมื่อกี้นี้ผ่านมานะเห็นป้ายค่ะ โอ้ไม่ได้นะคะ นู่นนะคะ เดี๋ยวนะคะนี่นะนี่นะคะนั่นน่ะวัดไทยนะคะ ลืมถ่ายให้ดูค่ะเมื่อกี้นี้ ลืมนะคะ พอดี ใครพูดถึงเรื่องวัดไทยนะคะ ส่วนตัว มาอยู่สวีเดนนานแล้วค่ะ 20 ปีแล้วยังไม่เคยไปวัดไทยเลยนะคะ แต่ว่าเขายังสร้างไม่นานนะคะ เขายังสร้างไม่นานค่ะ เขามาทำดีตอนที่คนไทยเรามาถูกลอตเตอรี่นี่มั้งคะ เพิ่งมีป้ายนะคะ เมื่อก่อนไม่มีป้าย สวยนะคะ สวยสวย สวยสวย แม่น้ำ แค่นี้นะคะ เดี๋ยว นิดนิด นี่ค่ะ ก็มาปิ้งย่างกันนะคะ โอ้ ยังหอมๆอยู่เลยค่ะ หอมไฟ ยังหอมหอมไฟไฟ เขาเปิดจุดไฟกันใหม่ๆ โอ้ เอา กล้องก็ โอ้โห หน้าเราซะจืดชืด <laughs> หน้าเราซะจืดชืด บ๊ายบายค่ะ อู้ย ครั้งแรกเลยนะคะที่มาเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บูเดนค่ะ ตอนที่สรัญญามาทำใบขับขี่ก็อำเภอนี้นะคะ ที่นี่ แต่ไม่เคยแวะลงมาตรงนี้สักทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ